ล็ดลับได้ผลผลิตดีนี่จ้า เจ้าของฟาร์มเพิ่นให้ มดนี่เฮาเฮ็ดจั่งใด
มันอาศัยได้อยากม่วนกับมาทำไม
<laughs>
ยังคิดตอนรอบเก็บไข่ก็ตัวบัดนี้
โอ้ หูดเอาจังซั่นเลย
ที่แล้ว
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย กำเอาเลยพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ดด่างนั่นนั่นเนาะ
ป้าก็เข้าใจเฮ็ดเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จังซี้กะแซ่บสิพามาเบิ่งบ้านตั๊กแตนจ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่เด้อจ้า บ้านตั๊กแตนจ้าพี่น้องจ้า สิพาเข้าไปเบิ่งแล้วจ้า เป็นฟาร์มของคุณยายแก้วเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นบ้านตั๊กแตนเลยจ้า จ้า ปื๊ด หลายคักแน่ สะออนเด้พี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนปาตังก้า นี่จ้า ได้ผลผลิตไวจ้า รอบแรกที่เจ้าของฟาร์มเอามาเลี้ยง ซื้อไข่มาขีดหนึ่งพี่น้อง ขีดละ 1,000 จ้า ที่เพิ่นเอามาเลี้ยง แล้วไข่ออกเลี้ยงไปแล้ว ไข่ออกรอบแรกจากตั๊กแตน ไข่ตั๊กแตนขีดหนึ่งเนาะจ้า ได้ไข่ตั๊กแตนโลครึ่ง ก็คือโล 5 ขีดจ้า อันนี้คือเพิ่นเอามาเพาะเลี้ยงนี่นะจ้า ใช้เวลาเลี้ยงบ่โดนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ถือว่าเป็นอาชีพเสริม หรือผู้ใดสิเฮ็ดเป็นอาชีพหลักก็ได้จ้า นี่จ้า ได้ผลผลิตไว แค่เดือนหนึ่งกับ 10 มื้อ 15 มื้อจังซี้นะจ้า ก็ได้ขายแล้ว ได้ขายเทิงไข่เทิงโตเลยจ้า ราคาไข่ขีดละ 1,000 จ้าพี่น้อง โลละ 10,000 จ้า ไข่ตั๊กแตนสายพันธุ์นี่นะจ้า แต่ว่าโตมันที่เฮาเห็นอยู่นี่จ้า เพิ่นขายโลละ 500 จ้า ขีดละ 50 บาทจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจกะสอบถามได้เด้อจ้า สนใจโต สนใจไข่จ้า เดี๋ยวสิฝากช่องทางการสั่งไว้ให้จ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรนำเจ้าของฟาร์มให้เด้อจ้า ฟาร์มคุณยายแก้วเด้อจ้า โอ้ย คอกใหญ่อีหลีพี่น้อง บ่ได้ว่าธรรมดา เพิ่นเฮ็ดเป็นคืออ่างเลี้ยงปลาจังซี้นะจ้า เป็นคือกระชังบก แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่น้ำ เฮาเฮ็ดเป็นแห้งนี่เด้อจ้า พื้น เบิ่งกระชังเพิ่นเด้อจ้าพี่น้อง ทั้งพื้นนี่สิเป็น นี่จ้า เป็นผ้ายางดำๆ แล้วก็เพิ่นสิหยิบต่อด้วย นี่จ้า มุ้งที่เพิ่นใส่นะจ้า เพิ่นเอิ้นว่ามุ้งขาวตา 32 เด้อจ้า ที่ว่าใส่เย็บอยู่นี่นะจ้า นำให้ใส่ด่างเขียวเด้อจ้า เพิ่นย้านตั๊กแตนกัดแล้วมันสิออกจ้า นี่จ้า สีปองจังซี้จ้า เพิ่นแนะนำให้ใส่เป็นแบบนี้จ้า เป็นแบบมุ้งนี่จ้า คือตั๊กแตนสิออกบ่ได้ สิกัดออกบ่ได้จ้าพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย บ่แม่นธรรมดา อาชีพใหม่ ใครๆ ก็ทำได้ เลี้ยงได้ง่ายๆ พี่น้อง กินแต่หญ้าเด้จ้ะ อาหารเพิ่นนะจ้ะ นี่จ้ะ มีแต่เศษหญ้า บ่เห็นแล้ว เพิ่นเอาอันอื่น
ใบอ้อย
มีที่ว่ากินได้ มีหญ้า แล้วก็มีใบตอง ใบกล้วยนะจ้ะ เดี๋ยวหญ้าสิพาออกไปชมข้างนอกจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นปลูกหญ้าไว้นำจ้ะ มดนี่เฮาเฮ็ดจั่งใด
มันใส่ผ้านี่แล้วมันก็บ่ขึ้น โอ้ ตอนแรกป้าก็ปักท่อว่าสิเอาใส่น้ำ กันมดว่าซั่น รอบๆ ซั่น เบิ่งป้าสังเกตเบิ่งว่าบ่มีมดไต่ขึ้นได้ ป้าก็เลยปล่อยเลย
ก็สิว่าสังเกตฟาร์มอื่นเนาะจ้ะ เพิ่นนั่น จ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแบบขาสูงๆ แล้วเอาน้ำใส่ขา
จ้ะ
เฮ็ดเป็นคือเตียงหั่นนะจ้ะ พี่น้องจ้ะ บัดนี้แต่ว่าอันนี้เฮ็ดแบบติดพื้นเลย ก็เลยว่ารักษามดจั่งใด
ง่ายพร้อม
จ้า เฮาย่างเข้ามาได้ เอานี่จ้ะ
แม่น
สู่ฟาร์มนี่คือเป็น เพิ่นเฮ็ดแต่เป็นขาขึ้นคือเตียงเนาะจ้ะ
จ้ะ
อันนี้เขาแบบ
มันเฮาปล่อยได้หลายแล้วมันก็บ่มีกัน บ่ตายเด้ของป้านี่ เห็นบ่มีโตตายบ่ ผู้ลางคนนี่ ลางฟาร์มนี่ โอ้ย ตายมื้อละบักหลาย ของป้านี่สิบ่ตาย ปกติแล้วป้าสิทำความสะอาดทุกเช้าทุกแลงเลยนี่นะ
ก็นี่ว่าเฮาเก็บแล้วเนาะ เฮาก็เลยยังบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
แต่ว่ามันก็บ่ได้ว่ามัน
มันมักสะอาดเด้
จ้ะ
มันมักสะอาด บ่ให้ขี้บ่ให้หยัง มันมีเศษหญ้าเศษหยังนี่ เฮาต้องเก็บออกหมดนี่นะ ทุกเช้าทุกแลงเลย
เอาเด้อจ้ะ เคล็ดลับได้ผลผลิตดีนี่จ้ะ เจ้าของฟาร์มเพิ่นให้
ไข่น่ะยายก้อยหั่นน่ะมันเบิด
ขั้นตอนการมันไข่พี่น้อง โอ้ กำลังไข่
จักกิโลกะว่าน่ะ
2 โลกับอัน
2 โลกับอีก 8 ขีด
มันกำลังไข่ละ ไข่แล้วมันซีลง
ตอนไข่เด้อจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
มันปล่อยไข่ออก
ปล่อยไข่แล้วมันก็สิซีลง
พี่น้อง ขั้นตอนการเก็บม่วนบ่จ้าบัดนี้ โอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ
เก็บไข่อีกเด้อ
มี EP ตอนเก็บไข่อีกเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งอยู่ถุง ป้ายกขึ้นดู
อันนี้ นี่ไข่มันเห็นบ่นี่ ซากลากนี่คือไข่เบิดนี่ นี่ไข่เบิดนั่นน่ะ
แม่นซะบ่ เปิดว่าแม่นขี้ดิน
ไข่เด้อค่ะ ไข่เด้อนี่ นี่ไข่มันเบิดนี่
โอ้ พี่น้อง อันนี้เจ้าของฟาร์มเพิ่นว่าไข่ตั๊กแตนว่าซั่นนี่นะ เป็นหน่อ เป็นหน่ออยู่นี่นะ
ไข่เด้อ อันบ่แม่นขี้ดิน
โอ้
เก็บตัวออกแล้วค่อยสิจับอันขวดไข่
เดี๋ยวมี EP ต่อไปเด้อจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด ถุงตั๊กแตน โอ้ย
มาสวยสิทอดตั๊กแตนเลี้ยงกับตำบักหุ่ง
เด้อ เจ้าของฟาร์มใจดีเด้อจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เพิ่นว่าผู้ใดมาเก็บซอยเพิ่น เพิ่นสิเลี้ยง ทอดเลี้ยงว่าซั่น กับตำบักหุ่ง พุ้นน่ะ ผู้ใดอยู่ทางไกลบ้าน คึดฮอดบ้านบ่น้อนี่เนาะ
อยากบ่
อยากบ่ โทรที่ติดต่อเด้อจ้าพี่น้อง ของฟาร์มแม่แก้ว